สว่างพอไหมคะ
ช็อตนี้ไม่ช็อตนี้ไม่มีบ่อยนะครับ วันนี้ปู่มา
พอไหมคะ
พอต้องสอดไปที่ปู่
โอ้ ยสว่างพอเลยค่ะ
ปู่มา happy birthday ให้พี่นัทนะครับ
ถือไว้อย่างนั้นเหรอ
ฮะ
นู่นนู่นให้พี่เขา
พี่มานะ
หาที่แฟนให้
ปู่จะดีดกีตาร์ให้พวกเราฟัง
ฮะ
เป่าได้อยู่
อ๋อเป่าได้อยู่นะ เป็นปู่เป็นนะคะปู่เป็นนะคะ ขอสักเพลงนะปู่นะ
ปู่ขอสักเพลงหนึ่ง
เป่าได้อยู่ดีไม่เป็น
อันนี้ปู่มา happy birthday ให้พี่นัทนะครับฟ้าลังฝน Channel และพี่
วันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศ Happy Birthday พี่นัทนะคะ
ทำไมเสียงมันแปลกๆวะ
อ้าว
แปลกๆนะ
กีตาร์เพี้ยนกีตาร์เสียงเพี้ยน
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
สองร้อยหกสิบไลค์ขอบพระคุณมากมากๆเลยนะคะ
พลิกด้านหลังแล้วก็เคาะนะ
อันนั้นหน้าสอง
น้องเอ็นยังไม่ผ่านกดนะคะยังไม่ผ่านกดไลค์ยังไม่ผ่านกดนะคะฝาก เอฟ ซี ไปดูคลิปให้น้องเอ็นด้วยเด้อ
ปู่ขอเพลง เอ็ม วี หน่อยสิคะ เพลง เอ็ม วี อะค่ะ
เอ็ม วี
สวัสดีค่ะพี่
ครับ
เออ
เพลงปู่อ่ะหนูอยากฟังเพลงปู่ร้อง
จำเรืองด้วยนะคะขอบคุณมากพี่สมจิตกดได้แล้วเด้อขอบคุณครับนะคะ
ฟังเพลงปู่รักปู่
เดี๋ยวฟังเพลงปู่ดีดกีตาร์แป๊บหนึ่งเนาะ
โอ้โห
มันดีดอ่ะเพลงของปู่อ่ะ
คน นี้ผู้ดีคนไทย
มัน
ทำไมมาทางนี้จังบรรยากาศทานข้าวนะคะ
สาวแอนรักกันรักกันค่ะ To you Happy birthday to you
ขอบคุณนะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ป้าป้า
Happy birthday to you
Happy
birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เป่าอะไรล่ะเนี่ย
Happy birthday พี่นัทค่ะ
you
ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ
โอเค
กล้องล้มค่ะ
ค่ะ
ก้มลง
กล้องล้มเลยนะคะ Happy birthday เลย
นะ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่มานานะ พี่มานาหันมาทางนี้
นี่ช็อตนี้เราไม่ค่อยเจอนะ
เออช่องเออแอน Channel นะ โอ้ยตอนนี้อยู่กันกี่ช่องนะ ขอบคุณ เอฟ ซี
ปู่ครับปู่ครับคาราบาวเหรอครับพงศิษฐ์ครับ
อะไรนะ
ปู่ครับปู่ครับ
อ๋อพงศิษฐ์เลยเหรอ
ช่องลี
จ้ะเอาสุดใจได้ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี
หนูร้องได้หนูจะช่วยร้อง
นะทุกคนขอให้ร่ำให้รวยนะ
ปู่จัดไปปู่จัดไป
เป็นร้อยล้านนะคะ สาธุนะสาธุ
พี่นัทสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สาธุครับขอบคุณครับ
พี่นัทร่ำรวยเช่นกันนะครับ
ครับผม
เดินจากบ้านสู่ฟ้าสู่เทวาเมืองบางกอก
เดินทางเดียวดาย
ได้จากบ้านนอกมา
ลำมาเรียนมาศึกษา
นะปู่ร้องเพลง
ตั้งใจร่ำเรียนทุกคำเช้าทุ่งหนักถึงเบาไม่ลองบอกเดินตามภาษาคนจนต่อหวังงานหวังเงินเลี้ยง
ครอบครัว
อุตส่าห์ร่ำเรียนมาแทบตายสุดท้ายนึก
ต้องตกงาน
ไปไหนแล้วคีไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
เป็นนักร้องที่เสียงเพี้ยนมาก
ตบมือให้ปู่ด้วยค่ะตบมือให้ปู่ของหัวใจรัวๆเลยค่ะหัวใจรัวๆมาเลยครับ
หัวใจ
มาแทบตายแต่ผล
เสียงปู่
สุดท้ายต้องตกงาน
ปู่สุดยอดครับ
แรงอยู่ตั้งนาน สิ้นดี ดี
นะเอามาใกล้ๆก่อนนะ
แจ่มปู่แจ่มแจ่ม
ศิลปิน
ทำงาน
แหมมันต้องมีกลองด้วยฮะ
ใช่มามา
ครับปู่ขอสุดใจ
ไม่ใช่ สิ่งเดียวที่ไอ้ขอร้องได้ไหม
อ่ะสิ่งเดียวที่ไอ้ขอ
พี่นัทนะครับคุณ
เดียวที่ไอ้ขอ